สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องโคโคเรียขุดทรัพย์นะครับ นี่อากาศยังเย็นอยู่นะทุกคน จะมาให้ดูนะ พอดีผมทำตู้ตู้คอนเทนเนอร์ไว้นะ ตัวนี้ก็เป็นโฟมผนังนะครับทุกคน จะอยู่ประมาณกับสี่นิ้วห้านิ้วเลยนะครับ คือป้องกันความเย็นนะครับ เวลานอนนะจะได้ไม่หนาวมากนะ นี่ครับผมทำตู้คอนนะทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เลยเถ้าแก่เอามาทิ้งขายไว้นะครับ ลงออนไลน์ขายนะครับตอนนี้ นี่ตู้ที่ทำเสร็จนะข้างล่างจะยกได้นะ ข้างล่างนี่ก็จะใช้ โฟล์คลิฟต์ยกนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งขายไปที่หกล้านนะทุกคน นี่ที่ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวครับเปิดดู นี่ข้างในนะทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ทำง่ายๆนะทุกคนไว้ ส่วนมากคนที่มาทำงานที่เกาหลีก็จะนอนประมาณห้องประมาณนี้นะ นะครับ ทุกคนก็จะเพิ่มห้องน้ำเข้าไปนะครับ มีห้องน้ำมีอะไร ครับ นี่ก็ตั้งขายอยู่หกล้านกว่านะครับ ทุกคน ขายหกล้านนะทุกคน ครับครับให้ดูนะครับ นี่คือตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นที่นอนนะครับทุกคน ทำสามวันเสร็จนะที่นี่นะ สวยงามนะทุกคน ครับ สวัสดีครับทุกคน